ต้นลาน จัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง มีลำต้นตรงและแข็ง เป็นไม้ต้นเดี่ยวไม่แตกหน่อหรือกอ ส่วนเนื้อไม้เป็นเส้นใยไม่มีกิ่ง ลำต้นมีกาบใบติดคงทน เรียงเวียนอยู่โดยรอบ และมีหนามคล้ายฟันเลื่อยสั้นๆ อยู่ทั้งสองข้างริมขอบก้านใบ ลำต้นมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร ต้นลานเมื่อแก่แล้วหรือมีอายุราว ยี่สิบถึงแปดสิบ ปี เมื่ออายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ลำต้นจะมีความสูงประมาณ ยี่สิบห้า เมตร ในช่วงเดือนพฤษภาถึงเดือนมิถุนายน ต้นลานจะออกดอกและผล ซึ่งนั่นหมายถึงช่วงชีวิตสุดท้ายของต้นลาน โดยเมื่อแก่ตัวแล้วจะร่วงหล่นสู่พื้นดิน เมล็ดในผลจะงอกเป็นต้นลานต้นใหม่มากมาย